กิจกรรมใหม่รับเงินฟรีสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทจาก lazada สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนทำกิจกรรมดีๆจาก lazada เป็นกิจกรรมที่แบบว่าแค่อัพรูปภาพกับอัพโหลดวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถรับเงินได้นะคะ สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว กิจกรรมนี้เป็นยังไงไปชมกันค่ะ อันดับแรกทุกคนเข้าไปที่แอป lazada ของเราได้เลย ใครไม่มีนะคะก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะ จากนั้นก็กดข้ามได้เลยค่ะ ทีนี้ให้ทุกคนมาที่คำว่า feed นะที่คำว่า feed ตัวนี้นะ ไปเลย จากนั้นทุกคนจะเห็นตัวสัญลักษณ์กล้องนะคะ เขาบอกว่าโพสต์วิดีโอและรับคูปอง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ให้ทุกคนกดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกภาพถ่ายและวิดีโอ อันนี้นะต้องต้องบอกก่อนเลยนะว่า กติกาของเขาก็คือเขาให้เราเนี่ยอัปโหลดวิดีโอแล้วก็อัปโหลดภาพค่ะ ก็จะเป็นการอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าที่เราสั่งจาก lazada ส่วนภาพถ่ายก็จะเป็นภาพถ่ายการรีวิวสินค้าที่สั่งจาก lazada นะคะ อันนี้เขาจะให้เป็นแฟชั่นหน้าร้อนก็แนะนำทุกคน ถ้าใครเคยสั่งซื้อเสื้อจาก lazada ก็แนะนำเป็นใส่ สวมเสื้อที่เราสั่งจาก lazada นะคะทุกคนแล้วก็แล้วเราก็ถ่าย จากนั้นก็เอามาโพสต์ลงในหน้าฟีดนะ ทีนี้อันนี้น้ำขออนุญาตกดข้ามไปก่อน ทุกคนให้สังเกตตัวนี้นะคะที่มันเป็นรูป สัญลักษณ์โปรไฟล์ของเราเนาะ ถ้าใครเจอนะให้ให้กดคลิกเข้าไป ทีนี้ค่ะ เขาจะบอกว่า ทำภารกิจ เขาจะบอกว่าทำภารกิจ ทุกคนลองคลิกเข้าไปอ่านกัน ลองเข้ามาอ่านก่อนนะคะ อย่างที่น้ำบอกเลย อ่ะ ภารกิจประจำวันนะคะ กิจกรรมนี้จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้า สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทราบว่ากิจกรรมนี้ มีก็รีบไปอัปโหลดรูปภาพ รีบอัปโหลดคลิปวิดีโอของเราลงนะคะทุกคน